1,000 วอนเท่ากับ 26 บาท
ถ้าเดือนหนึ่งก็ ถ้ารายได้ก็ เดือนไหนก็ถ้า PO เยอะก็2 ล้าน2 ล้านวอนนี่ก็ประมาณก็50,000
โอ้โห
50,000กว่าบาทครับ
50,000นี่คือส่งกลับไทยหรือว่ายังไม่ส่งกลับไทย
ส่งกับไทยครับ
โอ้โห สุดยอดอะฮะ เยอะนะ50,000เนี่ย
เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจที่ไทยก็ไม่ดีครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยครับข้อนี้นะฮะ นี่ก็คือเหตุผลหลักนะครับ นี่คือเหตุผลหลักที่แรงงานไทยนะครับที่มาทำงานที่ต่างประเทศ จะเป็นที่เกาหลีหรือไต้หวันหรืออิสราเอลบ้างนะครับพี่เนาะ มันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะผมว่านะ
ใช่ครับ มันก็เป็นทางเลือกของเราครับทางที่เราเลือก
อืมใช่ครับ
เพราะว่าอยู่บ้านเราอาจจะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะครับ
บอกไว้ก่อนนะครับว่า สิ่งที่คุณดูสิ่งที่คุณรู้อ่ะมันไม่สวยหรูนะ ว่าเอ้ยทำไมคุณได้ตังค์เยอะจัง คนนี้ได้ตังค์เยอะจังนะครับ พวกคุณอาจจะมองว่าแค่รายได้เป็นตัวตั้งนะครับ แต่จะบอกไอ้ชีวิตการทำงานความเป็นอยู่อ่ะอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่คุณคิดก็ได้นะครับเนาะ
ใช่ครับใช่
เกาหลีก็คงจะเหมือนกันใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ครับเพราะความลำบาก
เออ ใช่ครับ
เขาส่วนใหญ่ บุคคลหรือเพื่อนๆเขาไม่ค่อยเห็นช่วงเราลำบากครับเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เนาะ แต่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่เกาหลีมันก็ลำบากเหมือนกันครับ
ใช่นะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับที่เขามารับชมในช่องกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นครับผมนะครับ ขอกับกบน้อยเก่าพี่น้องครับวันนี้เนาะกบน้อยก็เพิ่งจะรีดนมงัวแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ บ่าย 3พอดีพี่น้องนะครับบ่าย 3พอดีกบน้อยก็เพิ่งรีดนมแล้วเนาะเคลียร์งานยังแล้วนะครับ ก็มีเวลาว่างนะครับมานั่งถ่ายคลิปนี่แหละครับผม เมื่อนี้นะครับกบน้อยก็นะครับ มีคลิปเนาะมีคอนเทนต์มาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเนาะเพราะว่านะครับกบน้อยก็ เคยไปเฮ็ดงานเกาหลีมาก่อนนะครับ แต่สมัยเมื่อ6-7 ปีผ่านมานะครับกบน้อยเคยไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีมาก่อนนะครับเนาะก็ได้กลับจากเกาหลีก็ได้มาทำงานประเทศอิสราเอลนี่แหละครับผม กบน้อยก็ เคยอยู่เกาหลีเนาะ เคยทำงานอยู่เกาหลีแล้วก็เคยได้ไปเที่ยวเคย ซื้อข้าวของเครื่องใช้นะครับต่างๆนะครับอยู่เกาหลีเนาะ ครับ กบน้อยกันเลยนะครับ อยากจะ ลองโทรนะครับ ไปหาอ้าย ที่เพิ่นอยู่เกาหลีนะครับเนาะสิไปถามข่าวเพิ่นนะครับว่า ไปทำงานเกาหลีณตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเป็นจังไดสภาพอากาศแน่นะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ทำงานอีหยังนะครับเนาะอยู่กันแบบใดเนาะกบน้อยก็สิพาพี่น้อง ไปพูดคุยกับเพิ่นนะครับสอบถามเพิ่นนะครับเนาะว่าเพิ่นอยู่จั่งใดเนาะเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับกบน้อยก็จะ บอกว่า มาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์นะครับด้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่การทำงานค่าครองชีพต่างๆนะครับของแรงงานไทยกับแรงงาน ประเทศเกาหลีนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กบน้อยด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กบน้อยด้วยนะครับผม ครับผมนะครับตอนนี้นะครับกบน้อยก็ กำลังสีโทรนะครับเนาะโทรไปหาอ้ายชายที่อยู่ประเทศเกาหลีนะครับเนาะ เดี๋ยวไปฟังนำกันเลยนะครับผม กำลังโทรครับผม ยังไม่รับเลยครับผม โอเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างพี่สบายดีไหมครับ
เป็นไงบ้าง อ๋อ พี่สบายดีครับแล้วน้องกบเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
อ๋อ ครับผม ตอนนี้นะครับFC ครับตอนนี้กบน้อยก็ กำลังโทรหาอ้ายชายที่อยู่ประเทศเกาหลีนะครับเนาะ นี่ครับผมนี่คือพี่เป็นเกียรตินะครับผมพี่เป็นเกียรติแนะนำตัวด้วยครับผมให้ FC เพิ่งนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีFC กบกบน้อยครับ
นี่ครับนี่ก็พี่เป็นเกียรติเนาะเพิ่นก็ทำงานอยู่ประเทศเกาหลีนะครับมื้อนี้นะครับกบน้อยก็จะ มาพูดคุยนะครับก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับของ แรงงานไทยเนาะที่อยู่ประเทศเกาหลีกับแรงงาน ไทยอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับผมกบน้อยก็จะมาแชร์ประสบการณ์กับพี่เพิ่นนะครับเดี๋ยวมา ฟังกับกบน้อยเลยนะครับผม พี่เป็นเกียรติตอนนี้ก็อยู่ประเทศเกาหลีใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับตอนนี้หนาวมากเลยลบ
อ๋อ
รู้สึกว่าจะ-3 องศานะตอนนี้
โอ้โห-3 องศา ที่อิสราเอลแค่9 องศาตอนเช้าผมก็สุดยอดแล้วพี่มือแข็งหมดแล้ว <laughs> ไปอยู่ได้ไงครับ-3 องศานะครับ
อ๋อ
ตอนนี้หิมะตกไหมพี่
ครับ
ตอนนี้หิมะตกไหมครับ
หิมะตกเมื่อวันวันซืนครับตอนนี้ไม่ตก
รอครับผม ตอนนี้แล้วไอ สภาพอากาศตอนนี้พี่แบบ มันปกคลุมด้วยหิมะหรือว่าหิมะละลายหมดแล้วครับ
ตอนนี้หิมะละลายครับ
อ๋อ
มันอากาศเย็นนะครับถ้าว่าไอหิมะตกหรือไม่ตกมันก็เย็นอากาศเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ
อืมนะครับแต่
แต่ว่ามันชินเริ่มจะชินแล้ว
ครับผม
แล้ว อิสราเอลเป็นยังไงบ้างล่ะหน้าที่การงานเป็นยังไงบ้างครับ
อิสราเอลก็ตอนนี้คือเรื่อยๆพี่มันเป็นงานเกี่ยวกับการเกษตรนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ทำงานเกี่ยวกับฟาร์มวัวครับดูแลวัวนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับผม
เป็นไงบ้างอยู่การเป็นอยู่ดีขึ้นไหมครับ
การเป็นอยู่นะครับก็ เปรียบเทียบอิสราเอลก็เหมือนกับประเทศไทยทั่วไปเพราะมันเป็นงานเกี่ยวกับการเกษตรก็เหมือนกับ ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรที่บ้านเราครับพี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม
อ๋อ
ก็ คงไม่เหมือนที่เกาหลีใช่ไหมเกาหลีก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับงานโรงงานใช่ไหมพี่เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม
ได้ครับส่วนใหญ่ที่พี่อยู่นี่ก็โรงงานครับ
อ่าส่วนใหญ่ ครับผม
โรงงานแต่ว่า คงจะสู้ไอ้การเกษตรไม่ได้เพราะเราสามารถไปปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปใช้ที่ไทยได้ด้วยครับ
อืม ครับผมก็ อิสราเอลกับเกาหลีก็ดีคนละแบบนะพี่เนาะผมว่านะอิสราเอลก็ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรทั่วไปนะครับก็อาจจะได้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำงานที่ประเทศไทยได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็แบบแต่ก็เป็นเกาหลีก็เป็นงานโรงงานใช่ไหมพี่งานโรงงานก็ ยังไงล่ะ
งานโรงงานก็สภาพก็ คล้ายๆบ้านเราอะครับแต่แค่เครื่องมือเครื่องไม้มันจะวิวัฒนาการคนละอย่างเหมือนบ้านเรา
ครับผม อืมครับ
เทคนิค เทคโนโลยีเขาจะดีกว่าบ้านเราครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าไอ้รายได้ ก็เหมือนเดิมครับก็คือจะดีกว่าอยู่ที่ไทย
ครับผม
เพราะว่าไอ้ ค่าเงินบาทอัตราแลกเปลี่ยนมันก็ต่างกันกับที่ไทยอะครับ
อืมครับผมตอนนี้ค่า
ค่าครองชีพก็ทำ
ตอนนี้ค่าเงินวอนเท่ากับเงินไทยเท่าไหร่ครับ
สูงหน่อย
ประมาณ
ถ้าแลก100วอนก็ไอ้1,000 วอน จะเป็นเงินไทยประมาณ26 บาทครับ
อ๋อ
ครับ
1,000 วอนเท่ากับ26 บาทเงินไทยนะครับผม อือหือครับ
ครับผม ตาตอนนี้
แล้ว ครับ
กลางๆ ครับเพราะว่าไอ้ ตอนนี้ไอ้มันมีไอ้เรื่องของไอ้ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ครับระบาดอยู่รอบสามตอนนี้แต่เศรษฐกิจก็พอไปได้อยู่ครับ
อืม ครับ ครับผม ใช่ไหมพี่เนาะ พี่พอบอกได้ไหมครับว่าเฉลี่ยแล้วอัตราค่าจ้างโดยประมาณที่เกาหลีอ่ะ พี่ได้เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณนะครับ
มันให้ตายตัวมันไม่ได้ตายตัวครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่โอทีเราเหมือนกัน
อ่า อ่าครับผม
เดือนหนึ่ง มีโอทีมีมั่งไม่มีมั่งก็ได้อยู่ประมาณ48,000 49,000 เนี่ยครับ
โอ้ โอ้โห
ถ้ามีโอก็50,000ครับแล้วแต่โอครับแต่ช่วง
ฟังนะครับไออย่าให้ FC กบน้อยฟังด้วยนะครับว่านะครับนี่ อัตราค่าจ้าง ประมาณ48,000ต่อเดือนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหก็ถือว่า
คือขั้นต่ำประมาณ48,000นี่ได้อยู่แล้วครับ
อือหือก็ถือว่าดีนะครับพี่น้องครับก็ ประมาณ48,000ก็ เปรียบเทียบที่เมืองไทยแล้วก็คือว่าสุดยอดแล้วนะพี่เนาะดีกว่าอยู่เมืองไทยเยอะเลย
ดีดีครับเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจที่ไทยก็ไม่ดีครับ
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยครับข้อนี้นะฮะ นี่ก็คือเหตุผลหลักนะครับ นี่คือเหตุผลหลักที่แรงงานไทยนะครับที่มาทำงานที่ต่างประเทศจะเป็นที่เกาหลีหรือไต้หวันหรืออิสราเอลบ้างนะครับพี่เนาะ มันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะผมว่านะ
ใช่ครับ มันก็เป็นทางเลือกของเราครับทางที่เราเลือก
อืมใช่ครับ
เพราะว่าอยู่บ้านเราอาจจะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะครับ พอมาอยู่ต่างประเทศมันก็ยังโอเคอยู่ยังพอลืมหูลืมตาได้
ใช่พี่
ยังได้ดีกว่าบ้านเราครับ
ใช่ครับ ก็ ถึงแม้ว่ามันจะ ที่ความเป็นอยู่หรือการทำงานที่ต่างประเทศอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนเมืองไทยเนาะแต่เราก็แบบอดทนแล้วก็เพื่อจะได้ได้ค่าแรงที่สูงขึ้นเพื่อจะไปต่อยอดหรือวิถีชีวิตที่บ้านเราให้ดีขึ้นเนาะที่ประเทศไทยผมก็คิดอย่างนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จะลำบากหน่อยแต่ก็
แล้วอยู่
อดทนหน่อยปีสองปีนะครับค่อยกลับบ้านเราดีกว่านะครับ
เอาแล้วอยู่อิสราเอลรายได้เป็นยังไงบ้างครับผม
อิสราเอลเหมือนกันกับพี่นะครับคือรายได้ไม่ตายตัวนะครับ อิสราเอลเป็นงานเกษตรนะพี่เนาะเป็นงานเกษตรนะครับ งานเกษตรนี่ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับเช่น ทำงานกลางแจ้งร่วงหมดเลยใช่ไหมเนาะ อย่างเช่นทุกวันนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวนะครับวันไหนฝนตกก็ไม่ต้องทำงานใช่ไหม แบบนี้ก็คือโอทีก็จะลดลงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนเนี่ยโอทีเพียบเลยพี่ได้ตังค์เยอะหน้าร้อนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ดีครับ ได้
แต่ผมพูดสำหรับผมเนาะผม จะหน้าร้อนหรือหน้าหนาวผมได้ตายตัวนะครับเพราะผมทำงานที่ฟาร์มวัวนะครับ ฝนจะตกแดดจะออกลมจะแรงผมก็รีดนมวัวเหมือนเดิมนะครับสำหรับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ตายตัวสำหรับผม ไม่เหมือนงานอื่นนะครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม
ดีมากเลย
ก็ อิสราเอลนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องเพื่อนๆนะครับที่ จะมาทำงานต่างประเทศอิสราเอลก็คือ บอกไว้ก่อนนะครับว่า สิ่งที่คุณดูสิ่งที่คุณรู้อ่ะมันไม่สวยหรูนะ ว่าเอ้ยทำไมคุณได้ตังค์เยอะจังคนนี้ได้ตังค์เยอะจังนะครับ พวกคุณอาจจะมองว่า แค่รายได้เป็นตัวตั้งนะครับ แต่จะบอกว่าไอ้ชีวิตการทำงานความเป็นอยู่อ่ะอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่คุณคิดก็ได้นะครับเนาะ
ใช่ครับใช่
เกาหลีก็คงจะเหมือนกันใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ครับเพราะความลำบาก
เออ ใช่ครับ
เขาส่วนใหญ่ บุคคลหรือเพื่อนๆเขาไม่ค่อยเห็นช่วงเราลำบากครับเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เนาะ แต่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่เกาหลีมันก็ลำบากเหมือนกันครับ
ใช่นะครับ ก็แบบ ชีวิตต่างประเทศก็อีกแบบหนึ่งนะพี่เนาะแบบยังไงล่ะแบบ
ใช่ครับ
อ่า หนึ่งเลย ภาษานะครับภาษาเราต้องเรียนรู้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะได้ สื่อสารแล้วก็พูดคุยให้รู้เรื่องกับต่างชาติหรือนายจ้างของเราให้รู้เรื่องนะครับ เนาะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ก็เสียเปรียบเขาอ่ะ
ประมาณนั้นนะครับอย่างน้อยภาษาต้องมาก่อนครับ
ใช่ครับพี่เออพี่แล้วตอนนี้พี่ อยู่ เขตไหนของเกาหลีพี่ตอนนี้
อ๋อพี่อยู่ภาคใต้ครับ
ภาคใต้เหรอครับอืม
ครับผม
ภาคใต้
เพราะว่า
ครับ
อยู่ภาคใต้
อืม
อยู่
อะไรอยู่เมืองอะไรอ่ะ
ก็อยู่ควางจูอะครับ
กวางจู
ควางจูครับ
อ๋อนะครับผม
ครับผม
เมื่อก่อนกบน้อยก็เคยทำงานที่เกาหลีนะพี่น้องนะกบน้อยก็ ไปไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ กบน้อยก็อยู่แถว แถวพี่อยู่เดจอนแล้วก็ซอน่านก็เคยอยู่แล้วก็ฮงซองนะครับ
อ๋อชอน่านภาคกลางเหรอ
ใช่ใช่ก็เคยอยู่หลายหลายที่อยู่ก็โอ้โห
ครับครับ
กบน้อยก็ ย้ายที่ทั่วเกือบทั่วเกาหลีแล้วพี่
ครับ
<laughs> ก็
เป็นก็ได้ประสบการณ์ไปเนาะ
ใช่ใช่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยพี่ก็คือได้ประสบการณ์จากเกาหลีเนี่ยพี่ก็ได้มาทำงานที่อิสราเอลก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มาฟรีอะครับก็ต้องเราต้องเอาหยาดเหงื่อเราแลกครับแรงเราแลก
ครับ ใช่พี่ใช่ใช่
เราทำดีก็ได้ดีอะครับ ตั้งใจก็ต้องได้ตามความตั้งใจอะครับทำงานที่ไหนทำดีทำขยัน นายจ้างเขาก็ชอบเขาก็รัก
ใช่ครับผม
เหมือนที่ไทยอะครับประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะพี่แบบ เห็นบอกว่าเท่าไหร่นะไอ1,000 วอนเท่ากับ26ใช่ไหม
26 26 บาทครับ
1,000 วอนเท่ากับ 26 บาท
ถ้าเดือนหนึ่งก็ ถ้ารายได้ก็ เดือนไหนก็ ถ้าพีโอเยอะก็2 ล้านวอนนี่ก็ประมาณก็
โอ้โห
ห้าหมื่นห้า50,000กว่าบาทครับ
ห้า50,000นี่คือส่งกลับไทยหรือว่ายังไม่ส่งกลับไทย
แต่ ส่ง ส่งกับไทยครับ
โอ้โหสุดยอดอะฮะ เยอะนะ50,000เนี่ย
ครับ
ก็
แต่ช่วงนี้มันเป็นในช่วงในโคโรนาลงอ่ะโควิดลงแต่มันก็พออยู่ได้อยู่ครับ
อืมใช่ครับ เออแล้วพี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
48,000 49,000 ค่าเงินเฟ้อนะครับ
แต่พี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับพี่ตอนเนี้ย
อ๋อพี่อยู่ไอเกี่ยวกับโรงงานใน ชำแหละชิ้นส่วนของเป็ดครับโรงงานเป็ด
โรงงาน เป็ดใช่ไหมอ๋อ
เป็ด ครับ ครับ
ชำแหละเป็ดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าพี่ไม่ได้ชำแหละนะ
อ๋อ
พอดีมันพี่อยู่ในแผนกที่ว่าเก็บของเข้าห้องห้องเย็นนะครับ
อืมครับผมแล้วพี่
คอยรับงานจากแผนกอื่น
อ๋อครับผมแล้วภายในโรงงานของพี่อ่ะมีเพื่อนเพื่อนคนไทยเยอะไหมพี่หรือพี่อยู่คนเดียวเลย
เพื่อนคนไทยมีครับมีเยอะอยู่นะประมาณ
อ๋อ
สิบคนนี่แหละครับเพราะว่าแต่อยู่คนละแผนกเพราะว่าเขาก็มาแท็กคนละแท็กกันครับ
อืมครับผม
ต่างประเทศก็มีครับมีประเทศ มองโกเลีย กัมพูชาเวียดนามมีครับมีเหมือนกันเขาก็มาแท็กของเขาเหมือนกัน
อ่า ครับผมก็ดีนะพี่น้องมีพี่น้องคนไทยก็ได้พูดคุยกันก็ถือว่าเป็น บ้านเมืองเราเนาะคนไทยด้วยกันก็ถือว่าดีนะครับพี่
เยี่ยมครับเยี่ยมเลยครับเนี่ยครับขนาดเราอยู่คนละประเทศยังแบบสื่อสารยัง พูดคุยแบบ เออ เหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ
ใช่พี่ยังไงกับคนไทยอยู่ที่ไหนก็เป็นพี่น้องกันหมดเลยพี่
ประมาณนั้นนะครับ
สนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ ครับ
แล้ว ที่อยู่ที่พักกับพี่ที่เกาหลีพี่ เช่าห้องอยู่หรือว่าเป็นอพาร์ตเตอร์ที่ ซาจินิมเช่าให้หรือยังไงเนี่ย
อ๋อของพี่ส่วนของพี่ในโรงงานเขามีห้องพักอยู่นะ
อ๋อคือ
แต่ว่ามันไม่สะดวกพี่ก็เลยออกมาอยู่ข้างนอกเลยเถ้าแก่เขาก็ช่วยในเรื่องที่พักครับ
อ่า โอ้โหเยี่ยมมากถือว่าพี่ก็ พูดง่ายๆคือโชคดีเลยแหละพี่ผมว่านะโชคดีที่ได้เจอนายจ้างที่ดี
ครับครับผม
โรงงานที่ดีนะ
ครับ
ผมเห็นหลายๆคนนะเพื่อนฝูงผมที่ผมรู้จักก็หลายคนที่แบบ เจอโรงงานที่ไม่ค่อยดีนายจ้างไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคกันไปเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่ความอดทนของเราด้วยครับ
อืมนะครับ ใช่ครับผมนี่ก็
แล้วแต่ความอดทนความขยันของเรา ถ้าเรามุ่งมานะมันก็ไปได้ครับ
อืมใช่พี่ใช่นะครับ ก็ สุดยอดแล้วพี่แล้ว เรื่องค่าครองชีพอะพี่ค่ากับข้าวเงี้ยพี่แตกต่างกับที่ไทยไหมครับที่นู่น
ที่ไทยกับที่นี่แตกต่างกันครับแต่ค่าครองชีพนี่ เหมือนเราอยู่เกาหลีค่าจ้างมันแพงมันก็ค่าครองชีพเราก็อาจจะสูงกว่าที่ไทยอะครับ
ใช่
ประมาณ ครึ่งต่อครึ่งอะครับเพราะเขาจ้างเราแพงของกินตรงนี้
อืม
มันก็แพงเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็ จะใช้ชีวิตแบบ ส่วนใหญ่อยู่ในโรงงานนะครับไปทำงานก็มีข้าวฟรีข้าวเที่ยง
อืม
ถ้ามีโอก็เข้าโอ ถ้าวันไหนไม่มีโอก็กลับมาทำกับข้าว จะกินเวลาเย็นกับเวลาวันหยุดครับอยู่ห้องที่เหลือก็อยู่ที่โรงงานหมด
อืม ใช่ครับโอ้โหสุดยอดนะครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็ที่เกาหลีก็มีสินค้าไทยทุกอย่างเหมือนที่ไทยใช่ไหมพี่น้ำปูน้ำปลามีใช่ไหม
มีครับมี
อ๋อ
ครับแต่ว่าเป็น สินค้า สินค้านำเข้าอ่ะจะแพงกว่าปกติครับ
อ่า ใช่ครับ
เพราะมันต้องเสียภาษีเสียอะไรหลายๆอย่าง
ใช่นะครับ
แต่บ้านเมืองเขาบางอย่างก็แพงบางอย่างก็ถูกครับ
ก็เหมือนที่
ยังไงก็ฝา
ครับผม
ก FC ด้วยนะฝากลองเข้าไปดูช่องเป็นเกียรติ style ด้วยนะครับ
อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับก็คือนะครับผมคุยกับพี่เป็นเกียรติครับก็คือพี่เป็นเกียรติเขาก็ทำช่อง
จะมี
YouTube นะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับ ความเป็นอยู่นะครับแรงงานไทยที่ ประเทศเกาหลีนะครับผมก็ฝากไปติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์นะครับช่องพี่เขานะครับขึ้นตรงคลิปนี้นะครับก็ให้ไปกด ติดตามกดเข้าไปดูไปแชร์นะครับเห็นความเป็นอยู่ของชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีด้วยนะครับก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่เป็นเกียรติบอก
ครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ
FC เลยครับผม บอก FC เลยครับติดตามช่องพี่เลย
ครับผม ยังไงผมก็ขอสวัสดีแฟนๆของ FC ของกบน้อยนะครับผมเป็นเกียรติครับแรงงานไทยในเกาหลีใต้ฝาก พี่ๆน้องๆติดตามช่องด้วยนะครับเป็นเกียรติstyle ครับทั้ง ใน แฟนเพจ Facebook กับ YouTube ครับชื่อเดียวกันครับติดตามดูว่าชีวิตในเกาหลีเป็นยังไงครับผม แล้วก็ อยากทราบอะไรก็ติดต่อทางผมทางช่อง YouTube กับทางเพจคอมเมนต์มาได้เลยครับผม
โอเคนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณมากครับผม
ก็ พี่เป็นเกียรติทำช่อง YouTube นะครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดูวิถีชีวิตนะครับผมก็ยังไงก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่เป็นเกียรติมากนะครับที่มาให้ความรู้ผมแล้วก็พูดคุยกันนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผม
ครับขอบคุณครับ
วีดีโอคอลทักไปใหม่พูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะพี่เนาะ
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็
ดีใจมากครับน้องน้องน้องโทรมาหาครับดีใจมากครับครับ
โอ้โหขอบคุณมากพี่เนาะเดี๋ยวมีโอกาสได้คุยกันใหม่พี่นะครับเนาะ
คุยกัน
โอเคนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอเคครับ
ครับ
โอเคครับพี่น้องครับนะ เมื่อกี้นะครับกบน้อยก็ได้โทรไปหาพี่เป็นเกียรตินะครับ เพิ่นก็ทำงานอยู่ประเทศเกาหลีนะครับอยู่ แถวภาคใต้แถวกวางจูนะครับก็ได้กบน้อยก็ได้สอบถามวิถีชีวิตความเป็นอยู่เพิ่นทำงานในหยังนะครับเนาะ อันนี้ก็ ประเทศเกาหลีก็หนาวนะครับเพิ่นก็พูดคุยกันประมาณนี้ครับเนาะ ก็พอเข้าใจนะครับเนาะกบน้อยก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับคุยกัน ประเทศอิสราเอลกับประเทศเกาหลีนะครับก็พอสมควรเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ก็จังไหนก็ ผู้ใดอยากจะเข้าไปดูนะครับเนาะชีวิตความเป็นอยู่ของแรงงานไทยในเกาหลีก็ไปติดตามไปไหนนะครับเนาะช่อง นะครับผมก็เดี๋ยวกบน้อยจะ ขึ้นช่องไอเป็นไห้นะครับเด้อ นะครับผมโอเคนะครับกบน้อยก็คุยกันมาพอสมควรแล้วนะครับก็ผู้ใดข้องใจหรือสนใจ คำถามยังฝากไว้นะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวกบน้อยจะตอบให้นะครับเนาะอยากดูเกี่ยวกับหยังก็ ถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็กบน้อยก็ขอบคุณทุกคนเด้อครับที่เขามารับชมนะครับในช่องกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับเดี๋ยวก็คอยติดตามดูกันไหมนะครับกบน้อยจะพาเฮ็ดคลิปอีหยังนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ